ทำไม Forex ถึงไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องเงิน วันนี้เรามีคำตอบเราไปฟังกันเลยค่ะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอมมี่ก็มีเหตุผล สองสาม ข้อนะคะ ที่จะช่วยทุกคนไขปัญหาได้ว่าทำไม Forex ถึงไม่ได้ขึ้นแค่เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้อยู่ข้างต้นนะคะ ว่าการที่เราจะเทรด Forex ได้เนี่ย เราจะต้องมีเงินถูกไหม แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการเทรด Forex เนี่ย มันไม่ได้แค่เกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีคำตอบมาให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เรามาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ว่าทำไม Forex ถึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องเงิน การที่เราจะเทรด Forex ได้ หนึ่ง เราต้องมีต้นทุนถูกต้องก็คือเงินและ แต่ว่าปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของเราค่ะ ก่อนที่เราจะเทรด Forex ได้เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ Forex อยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency ไม่ว่าจะรู้เกี่ยวกับ Forex ไม่ว่าจะรู้ข้อแตกต่างระหว่าง Forex และ Crypto ไม่ว่าจะรู้เกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆเกี่ยวกับการเทรด รู้เทคนิค รู้วิธีการ และมีการวางแผนการที่ดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเทรด Forex แบบไม่มีแผนการแบบไม่มีความรู้เลย เราจะเทรดได้ไหม แบบว่าเข้าโปรแกรมเข้าแพลตฟอร์มไป เอ๊ะ ทำไงต่อ อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเริ่มจากศูนย์เลยว่า เราต้องเริ่มศึกษาก่อนว่า Forex คืออะไร เราต้องสืบประวัติมันมาเลย แล้วก็มาที่วิธีการเทรด ข้อดีข้อเสียค่ะ เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียด้วย แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ เทคนิคต่างๆ แล้วก็การวางแผนการวางกลยุทธ์ และการรวบรวมประสบการณ์จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอใน YouTube ฟังเสียงจากเรดิโอ หรือว่าอาจจะเป็นการอ่านบทความต่างๆก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ ข้อสองค่ะก็คือสุขภาพกายและสุขภาพจิตของทุกคนค่ะ การที่เรามีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไร หนึ่งเลยสุขภาพจิตที่ดีจะทำให้เรามีสมาธิและสติมากขึ้น เราจะมีปัญญาในการนึกคิดวางแผนและตัดสินใจได้อย่างทันท่วงทีเวลาการเทรดค่ะ เพราะว่าเวลาเราเทรด Forex เนี่ย เราจะเป็นจะต้องมีความคิดที่เด็ดขาด แล้วก็ตัดสินใจทันที เพราะว่าไม่งั้นคุณอาจจะเสียเวลากับอะไรสักอย่างไปอย่างสูญเปล่าเลยก็ได้ค่ะ สุขภาพกายก็คือการที่เรามีสุขภาพกายที่ดี เราได้รับประทานอาหารที่ดี เราได้ออกกำลังกายตอนเช้า เราได้รับ energy ดีๆ มันจะส่งผลโดยตรงต่อสมองของเราค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เทรด Forex เนี่ย การที่คุณมีกายและจิตที่ดี มันจะทำให้ทุกคนนะคะ สามารถเทรดได้ดีด้วย แล้วก็เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันพ่วงมากับสติและสมาธิของทุกคนค่ะ ถ้าเกิดเรามีสุขภาพกายที่ดีและมีความสุข สมองของเราก็จะแล่นดีมาก ทำให้เราสามารถนึกคิดได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพวกเราค่ะ การที่เราจะเลือกเทรดในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะไปจะต้องวางตารางการเทรด หรือว่าอาจจะเป็นการจัดตารางของแต่ละวันก็ได้ค่ะ ยิ่งถ้าเกิดสมมติใครเนี่ยที่ไม่ได้เทรด Forex แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีงานประจำด้วย ก็อาจจะต้องมีการแบ่งเวลาและว่าตอนเช้าถึงตอนเย็นฉันไปทำงาน แล้วตอนเย็นกลับมาฉันเทรด Forex อะไรเงี้ย เราจะเป็นจะต้องมีการปรับชีวิตประจำวันว่าช่วงไหนช่วงไหนของวันเนี่ย เราต้องใช้เวลากับการเทรด Forex เราต้องใช้เวลาไหนในการคำนวณทำการบ้าน หรือว่าจะเป็นการวางแผนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครเทรด Forex เป็นอาชีพเลย ก็ต้องจัดเวลาให้เรามีเวลาพัก มีเวลาเข้าสังคม หรือว่ามีเวลาอะไรอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเทรดทั้งวันนะคะทุกคน เพราะว่าถึง Forex เนี่ยจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีนะคะทุกคน การที่เราจะเทรด Forex ให้ดีเนี่ย ก็คือเป็นการเจาะแต่ละเวลาว่าเวลาไหนเนี่ยเข้ากับเราที่สุด หรือว่าเวลาไหนเนี่ยที่สร้างผลดีให้เราที่สุดค่ะ อันนี้ก็ต้องพึ่งประสบการณ์ในการสังเกตการณ์หน่อยนะว่าช่วงไหนเนี่ยถึงจะเทรดแล้วดีค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะก็คือวกกลับมาเรื่องเงินอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นการ manage เงินของเราหรือว่าการทำ money management หรือว่าการจัดการเงินของเราค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะเทรดเนี่ยเราจะไปจะต้องมีการแบ่งเงินออกเป็นกองๆค่ะ แยกเงินส่วนตัวที่ใช้ในชีวิตประจำวันออกไป และเงินกองที่เราจะใช้ในการเทรดเนี่ยต้องเป็นเงินกองที่เราสามารถสูญเสียมันได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยการที่เราจะสามารถเทรดได้ เราก็ต้องมั่นใจว่าเงินเนี้ยมันอาจจะสูญเสียหรืออาจจะทำให้เราได้กำไร เพราะว่าการที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างระหว่างการเทรดเราก็ต้องมั่นใจว่าเวลาที่เราจะขายเนี่ยเราจะได้กำไรกลับมา แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ล่ะ อ่ะก็แปลว่าคุณก็จะเสียเงินกองนั้นไปเลย และคุณต้องไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเกิดคุณเสียใจปุ๊บ คุณก็จะเสียเวลาไปเลย ให้เงินก้อนนั้นน่ะ เรามั่นใจว่าเราสามารถสูญเสียได้ ถ้าเกิดสูญเสียไปแล้วไม่เป็นไร ก็เทรดใหม่ ก็แค่ตั้งกลยุทธ์ใหม่ ตั้งตัวใหม่แค่นั้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนได้ความรู้กันมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะยกมาให้ทุกคนนะคะ ได้สังเกตตัวเองแล้วก็ได้ข้อคิดใหม่ๆที่ให้ทุกคนเนี่ยจำไว้ว่า Forex เนี่ยมันไม่ได้สำคัญแค่อยู่กับเรื่องเงินอย่างเดียวค่ะ โอเค คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเหมือนเดิมเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด